มา นี่ เดี๋ยวเราจะ
เล่นเล่นเล่นกัน
ตอนเนี้ยเรม่านี่นะคะ ไม่ได้เจอโมนามานานแล้ว กี่เดือนแล้วนะแม่
ครั้งสุดท้ายก็คือไปพัทยาที่ไปตกหมึกอ่ะ
อ๋อตกมือก็สองสามเดือนเอง เราไม่ได้เจอโมนามาสองสามเดือนแล้วใช่ไหมเรม่าแต่สองสามเดือนนี้เรม่าโตไวมากเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเรม่าจำโมนาได้หรือเปล่า เอ๊ะเดี๋ยวโมนามาหาเรม่าหน่อย วิดูเรม่ามองดูเรม่ามอง อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เอ้
อุ้ย
ย
ใครอะ ใคร
เอ้ยเอ้ย
ใครใครดู จำได้เปล่า
น้ำโมมา
จำพี่โมนาได้เปล่า จำได้เปล่า
เอ้ยเขินเขิ
เขินเขินเขินเอาไหนเราไปแล้วเราไปเราไปเออเราไปนะ
น
อะเร็วเร็วมากนี่ใครคนนี้ใครคนนี้ใครจำได้เปล่า
เรม่ามา
เรม่าจำได้ไหม ดูสิดูสิดูสิ
เรม่าครับ
ม่าจำได้เปล่าโอ้อะไรเนี่ยทำไมบิดบิดขนาดเนี้ยดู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  เขินเขินเขิน
ทำไมต้องเอี้ยวมามองเอี้ยวมามองด้วยนะ
เขินอะ จริงเยี่ยมมองเยี่ยมมองดูดูดูเอาวนทำไมอะวนทำไมเอ้ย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  แล้วแบบวนรอบเลยนะวนรอบ ทำไมเลยนะโอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้เฮ้ เฮ้เลยนะเฮ้ คนนี้ใคร
เอ้ยเขินเขินอยู่เขินนี่
ใครคะอ๋ออ๋อดิลิ้นโชว์ดิลิ้นโชว์ดิลิ้นโชว์ไงวะนี่
โอ้ ย เรม่าทำได้นะครับ
โอ้เรม่า แม่ เพิ่งแต่สิบเดือนมาเก้าเดือนเก้าเดือนเลยมาทำหน้าเขินเนี่ย มองสาว นี่ ตาไม่กระพริบเลย
นี่เดินทำเดินทำเดินท
โอ้เดี๋ยววันนี้นอนสลบแน่ทุกครั้งที่เจอโมนานะ หลับตื่นถึงเช้าเลย
อุ้ยนี่มีมีมีแวะมาจับด้วยนะ
ปกติเขาไม่เป็นแบบนี้นะ
จริงเหรอ
ก็ ปกติถ้าไม่คุ้นนี่ร้องไห้เลย อ๋อ
มองตาไม่กระพริบเลยอะ
ใช่ ก็ปกตินะเพื่อนที่เป๊กมาบ้านหลายๆคนมาบ่อย เขาก็ร้องไห้เลยแค่อยู่ใกล้ๆก็ร้องไห้แล้ว นี่อยู่ตาหวานเลยอะจำสาวได้อะจำสาวโมนาได้อะ
เรมาเรมา
อื
yes papa
มเรียวเรียว
eating sugar no papa เมา
เหมือนเขาเล่นของเล่นแก้เขินเลย
ฮ่า ฮ่า ฮ่า
ว้าวพยายามพยายามโชว์พยายามโชว์
เรม่าครับ เรม่ามาดูน้องเร็ว
อื
เรม่ามาดูน้องเลยเอเอ
ม
ยิ้มยิ้มยิ้ม เขามองหน้าโมเขายิ้มตลอดเลยแม่ดู อืม ยิ้ม ทำหน้าหล่อตลอดเวลาเลยอะทำแบบเนี้ย เงี้ยทำยิ้มยิ้มอย่างเงี้ยพี่เบนไม่เคยเห็นรูปอย่างเงี้ย ดูดิเขาชอบโม
เอ้ยโชว์โชว์
โชว์โชว์โชว์ แล้วพยายามหยิบหยิบของเล่นมานะหยิบของเล่น
อะไรครับ อะไรครับ เกลื่อนกับเกลื่อน มอง มีแอบเหล่ด้วยนะมีแบบ
แอบเหล่ให้เลย อืม โอ้เลยว่าเขินอะไรขนาดนี้เนี่ย กบเกลื่อนสุดๆอืม โหเสียงดังมาก เสียงดังมาก เสียงดังมาก ใช่พอเผลอหันไปมอง เนี่ยมองแล้วมองแล้วมองแล้วอ่ามา อ่า หนีค่ะ เขินเขินโอ้ยค่ะ โอ้ค่ะ โอ้ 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 โอ
เรม่าโอเคปะเนี่ย
้
โอเคนะ
เอออยากคุยอยากคุย
โอเคนะ
แค่สิบเดือนเองอะรู้แล้วว่าความสวยสาวสวยเป็นยังไงอะเขินเป็นแล้วอะ